ไม่เอาเรียวๆค่ะ
ดีนะที่ยังไม่ได้กินข้าว พอได้บอพอได้บอ
เฮ้ยวันนี้เรามาปลุกบูธกันนะคะ
เอ
เธอตื่นหรือยัง
ตื่นก็ได้ครับ เก้าโมงครึ่ง
เออ เออ ไปไป เดี๋ยววันนี้เราจะแบบมีภารกิจให้ทำนิดหน่อยไม่เรียกภารกิจหรอกมีกิจกรรม
ทำไมมาเช้ากัน มาเช้าอยู่นะ
อ่า ต้องนิดนึงมา มา มา
ก่อนอื่นก็คือเข้าห้องน้ำก่อนครับ เดี๋ยวขอตัว แปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก่อนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทำภารกิจกันว่าวันนี้จะไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง โอเคครับ ครับมีอย่างเนาะครับ ชุดขาวครับวันนี้ถ่ายชุดขาวนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า เดี๋ยวจะมีเบื้องหลังให้ดูนะครับ สภาพ สภาพเครื่องสำอางว่าอยากให้พี่น้องเห็นเลยอีหลี สภาพเครื่องสำอางคือไม่ได้ ได้อยู่ เออได้อยู่แปลว่านั่นแหละ วันนี้เอาเป็นปากสีนูดๆเบาๆ เบาๆ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้โชว์เครื่องสำอางเนี่ย ต้องเข้านะ
รีวิวครับรีวิวครับ
อืม
ไม่แพงหรอกคุยกันได้
เออ ตอนนี้บูธกำลังทำอะไรเอ่ย
มัดหัวครับ มัดหัวแบบหมอลำ ก็ประมาณคล้ายๆลิเกครับแต่ว่า วิธีการมัดของบูธจะไม่เหมือนคนอื่น
มันแตกต่างยังไงอะ
จะบ้าๆบอๆคนอื่นเขาจะมัดแบบว่าเตี้ยแต่ว่าบูธจะมัดสูงเพราะบูธเป็นคนเตี้ย ต้องเอา ทิชชู่รองเพราะว่า มันจะเป็นรอย ก็อันนี้ เดี๋ยวกำลังมัดหัวอันนี้ชุดใหม่ ชุดใหม่เพิ่งใส่ครั้งครั้งแรกแล้วใส่แล้วครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่สอง ชุดใหม่ก็จะเป็นประมาณว่ามันเป็นโอกาสครับส่วนมากอ่ะหมอลำก็จะมี แม่แม่หรือแฟนคลับเขารวมกันรวมตังแล้วก็ตัดให้นะครับเป็นอาจจะเป็นแบบของขวัญวันปีใหม่ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นวาระโอกาสไปก็จะไม่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนชุดที่เราตัดเองก็มีนะครับ
โอ้โหแล้วชุดนี้แบบแบบบอกมูลค่าได้ไหมเนี่ย
ชุดนี้เป็นอ่าคิดตั้งแท้
โอ้
คิดตั้งแท้ถ้าเป็นเม็ดอย่างเงี้ยก็เม็ดละห้าสิบเกือบหกสิบบาท เม็ดเล็กก็ประมาณสิบสิบสี่บาทตัดชุดครั้งนึงก็ใช้วัน ห้าหกร้อยเม็ดเลย
อ่ะคำนวณเอาเอง อืม
บางชุดก็หลักแสนก็มีนะครับบางชุดอะแต่ของเราก็ไม่ถึงขนาดนั้น ปกติเขาจะเขาจะมีกิฟต์ติดก่อนแต่ว่าวูจะเป็นแบบไม่ค่อยชอบติดกิฟต์ก็จะเป็นรัดอย่างนี้เลย
แล้วมันอยู่เหรอ
อยู่ครับ ทุกอย่างเราต้องทำเองนะครับหลังเวทีอย่างเงี้ย มันไม่มีใครมาช่วยเรานะ เราต้องทำเอง
<laughs> ขนาดเครื่องหัวเนี่ย อันนี้คือเขามีอยู่แล้วใช่ปะ
ก็จะมีร้านประจำอะครับ ก็คือเขาจะวัดตัวไว้เลยนะครับ วัดตัวทุกอย่างเขาก็จะวัดไซส์ทุกอย่างเลย
อืม
ร้านไหนที่มีของเราแล้วก็จะง่ายเวลาในการสั่ง
แล้วอย่างนี้นี่เวลาที่แม่ๆเขาทำชุดให้อะไรอย่างเงี้ย ต้องมาเช็คกับเราก่อนไหมว่าสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เขาก็จะบอกว่า เออ เคยตัดร้านไหน ชอบสีไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ request มาก่อนแล้วก็จะแบบบอกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปอยากได้สีอะไรอ่ะเดี๋ยวที่แบบเดี๋ยวดูก่อน
ตัดชุดมันต้องดูบทด้วยนะ ก็คือบางปีเราเล่นได้เล่นเป็นลูกอะไรเงี้ย เราจะมาตัดแบบลายอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องตัดเป็นอีกลาย ลายกุมารก็จะมีลายกุมารลายพระเอก เหมือนเหมือนเสื้อผ้าเรานี่แหละครับ ก็จะมีชุดเด็กชุดผู้ใหญ่เหมือนกัน
ไม่เอาเรียวๆค่ะ
ดีนะที่ยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่จบนะครับ ยังอยู่เรายังมีอีก ใส่ได้ไหมอะ
นี่คืออะไรอ่ะ โห คนหัว ว้าว
พออยู่ เสร็จเรียบร้อยครับ กับชุด ชุดเพชร ชุดเพชร ในลุคหมอลำ <laughs> พอได้บอพอได้บอ ไปครับ ไปกันเลย เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
เออ โอเค
ครับ